นี่ครับมาไฟน้ำเงินแบงค์แสนมาพยายามชวนทะเลาะเล่นวงในอยู่ครับโอ้ยมีศอกสละโอ้ยมาโดนศอกเข้าไปมาซึมนิดๆ
โอ้เดินขยับเข้าไปแข้งขวานี่ออกได้ดีนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในเหมือนกันนะครับแบงค์แสนแต่ถ้าเดินช้าก็จะโดนแบบนี้แหละครับแข้งซ้ายแม่ออกหนักๆแรงๆเลยนะครับแล้วก็มีศอกสลับด้วยในบางจังหวะเข่ามวยหลุดหลวมไม่ได้นะครับโอ้อาวุธมวยแผลวพราวเหลือเกินนะครับทัพไทยอาวุธนี่ครบเครื่องเลยครับ
พยายามจะขวาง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 อยู่ไม่อยู่ขวางแล้วโอ้โหฟันเลยครับแม่แกขวางแล้วฟันศอกโอ้ศอกอีกทีหนึ่งอ้าวงัดมางัดมาทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้ชุดนี้ชุดนี้มาพยายามจะโอ้หล่นจนได้ครับ
โอ้ มา ยุติเลยครับยกสามอีกแล้วครับวันนี้จบยกสาม สามคู่นี่แหละครับโอ้โหกันศอกไม่อยู่ครับแบงค์แสน โอ้โหดูครับ มานี่ครับ วันนี้ โอ้โหเจ้าทัพไทยอ่าเขาไปขอโทษเพื่อนแล้วครับ